มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิ้นนักแสดงอาวุโส สีดา พัวพิมลในวัย 70 เป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ เมื่อคุณแม่สีดา พัวพิมล นักแสดงอาวุโสวัย 70 ปี ได้จากไปอย่างกระทันหัน โดยพบเสียชีวิตในห้องพักย่านลาดพร้าว ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด แม่สีดา พัวพิมล เป็นแม่ของพระเอกดัง ผู้ล่วงลับอย่างออฟอภิชาติ พัวพิมล เจ้าของฉายาคีอานูรีฟเมืองไทย ซึ่งหลังจากลูกชายเสียชีวิตไปเมื่อปี 2549 แม่สีดาก็ได้อยู่ตามลำพัง โดยมีคุณต่ายสายธาร อดีตแฟนของออฟคอยช่วยดูแล โดยภายหลังจากที่ทราบข่าวเศร้านี้ ต่ายสายธารก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขอโทษด้วยนะออฟ ต่ายดูแลแม่ได้เท่านี้จริงๆ ฝากออฟดูแลแม่ต่อนะ แม่สีดาได้ฝากผลงานล่าสุดซึ่งเป็นที่กล่าวถึงอย่างมากมายก็คือการรับบทของแม่แสง ในภาพยนตร์เรื่องวิมานหนาม ที่เพิ่งจะเข้าฉายไปเมื่อปี 2567 ที่ผ่านมา และจากผลงานเรื่องนี้ส่งให้แม่สีดาได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นรางวัลแรกหลังจากอยู่ในวงการมาถึง 40 ปี ด้านอิงฟ้าวราหะ นักแสดงที่ร่วมงานในภาพยนตร์วิมานหนาม ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงแม่สีดาว่า ภาวนาให้ไม่จริง เพราะหนูเพิ่งจะเจอแม่ไปเอง โทรไปก็ไม่ติดอีกแล้ว จำคำพูดที่คุยกันได้ทุกคำ ยังแซวแม่ว่า ในหนังหมูพาแม่ไปได้แค่บิ๊กซี แต่ว่าในชีวิตจริง อิงฟ้าจะพาแม่มากินโอมากาเสะได้แล้วนะ ของขวัญที่ให้แม่ก่อนแม่จะกลับก็คือสร้อยข้อมือ บอกแม่เอาไว้ว่า วันหนึ่งที่แม่ไม่มีงานให้นึกถึงหนูและสร้อยนี้ให้ติดตัวแม่ไปนะ และแม่ก็ร้องไห้แล้วตอบกลับมาว่า ตั้งแต่แม่เจอปัญหาใหญ่ในชีวิต นี่คือของขวัญชิ้นแรกที่แม่มี ไม่เคยมีใครและไม่เคยมีอะไรติดตัวกับเขาเลย ได้ยินแล้วก็จุกในใจ ไม่รู้จะพูดยังไงกับความรู้สึกนี้ คือรักและผูกพันไม่ต่างกับโมที่รักแม่แสง ขอบคุณที่ได้เจอกัน ยังพิมพ์ไปใจสั่นไป ไม่มีสัญญาณอะไรบอกกันก่อนเลย ยังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้พาแม่ไป แต่คงหมดโอกาสแล้ว ดีใจที่เราได้รับรางวัลด้วยกัน ขอให้แม่สู่สุคตินะคะ จะรักและคิดถึงตลอดไป
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ